ครับ <coughs> ขอสวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็เช้านี้นะเราจิบกาแฟ ยามเช้าด้วยกาแฟดำ เพื่อเติมพลังความสดชื่นให้กับชีวิต นะและสมองร่างกายของเรา ครับเช้านี้ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วเราก็เลย นะ มามองดูข้างผนังบ้านนะก็ เห็นแผงโซลาร์เซลล์ ที่ เตรียมไว้ นะมีอยู่3แผง แล้วก็อยู่ที่ไร่อีก3แผง อันนี้ก็มาแนะนำแผงโซลาร์เซลล์นะ อันนี้เป็นแผง เท่าไหร่340 วัตต์ นะครับก็ ลักษณะนี้เลย ก็ตอบโจทย์เรื่องการ พื้นที่ที่ ไม่มีไฟฟ้า เราก็สามารถนำ แผงโซลาร์เซลล์บวกกับ ปั๊ม ไปใช้ได้ อันนี้ก็ดู จากเพื่อนๆเราที่เขามีประสบการณ์ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์แล้วก็ เคยไปทดลองใช้แล้วนะ2แผงที่ไร่ปาล์ม แล้วก็พอดี ช่วงนี้ยังไม่ได้เข้า ไร่ ยังไม่ได้ไปเช็คเลย นะแล้วก็ ปั๊มที่ซื้อมาแรกๆก็จะเป็นปั๊มแบบ เราลองสุ่ม นะก็ใช้แบบ ธรรมดาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยว เราก็ดูความศักยภาพของปั๊มนะอันนี้สำหรับผู้ที่ ทำไร่ทำสวนหรือมี พืชไม้พืชผลที่ ห่างจาก ไฟฟ้านะ แผงโซลาร์เซลล์ตอบโจทย์ได้ดีนะ สูบน้ำได้ปั๊มน้ำได้ ในบ้าน ผม ก็จะมี โซลาร์เซลล์เป็นหลอด อยู่หน้าบ้าน2จุดแล้วก็อยู่ตามที่ต่างๆ เพราะว่า ไฟดับอย่างไรเขาก็จะ สว่างให้กับเรา นะ และส่วนปั๊มน้ำเนี่ย ตอนนี้ก็มี ปั๊มแบบ แรงดัน ซึ่งผมเองได้ดูใน คลิป YouTube แล้วก็ ศึกษาดู นะเราจะไม่ซื้อทั้งชุด เพราะซื้อทั้งชุดเนี่ยหรือจ้างเขามาติดตั้งเนี่ยแพงมากนะอย่างแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย เราซื้อเองเนี่ยแผงหนึ่งก็ 3,000 กว่า เราเลือกที่ราคา ย่อมเยา แต่ดูคุณภาพด้วยนะครับเพราะราคามันหลากหลายเลย ครับ 3,000 กว่าแล้วก็ ส่วนปั๊มเนี่ยตอนนี้ผมก็ทดลองผิดลองถูกมา อยู่2 ปี นะ ก็ใช้ปั๊มไอ้อะไร ปั๊มจุ่มบ้างนะปั๊มจุ่มปั๊มไดโวนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นปั๊มแรงดันนะ และปั๊มแรงดัน ในทางร้านค้าเนี่ยก็จะแพงจริงๆนะนี่ผมก็ซื้อ ส่วนประกอบมามีปั๊มแรงดันแล้วก็มอเตอร์ ซึ่งราคา รวมกันแล้วก็ ไม่ถึง 5,000 นะ ก็จะเป็นอะไรที่ย่อมเยาตอบโจทย์แล้วปั๊มแรงดันก็คือปั๊มที่เหมือนดับเพลิงอ่ะแต่เป็นแค่2 นิ้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะ พาไปดูปั๊ม กับมอเตอร์ที่ซื้อมาแล้วประกอบและทดลองใช้ทดลองแล้วว่าโอเค แล้วปั๊มแรงดันนี่คือพอ ไปที่ไกลหรือขึ้นสูง ได้เลยระยะ เขาบอกว่าระยะ 1,000 เมตร 1 กิโลนะ ไม่ธรรมดานะ ราคา ย่อมเยาถ้าเรา ไปจัดสรรซื้อเองแล้วก็มาประกอบ มันไม่ยากนะโอเคก็คลิปนี้ นำเสนอ เกี่ยวกับผู้ที่ มีเลือกสวนไร่นาหรือ พื้นที่ที่อยากจะประหยัดไฟ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ตอบโจทย์ได้ แล้วก็เป็นพลังธรรมชาติที่เราเรียนรู้ได้เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้ แล้ววันนั้นเราต้อง เขาช่วยเรา ให้สะดวกราบรื่น หรือแม้แต่จะ รดน้ำต้นไม้รอบบ้านหรืออะไรต่างๆปั๊มเองก็ดีแผงโซลาร์เซลล์เองก็ดี ถ้าแค่รดน้ำต้นไม้ธรรมดา2แผงก็เหลือกินนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อคลิปหน้าคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ กาแฟก็ใกล้จะหมดแล้วโอเค จบแค่นี้ก่อนครับ เห็นว่ามีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเพิ่มกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณครับสวัสดีครับ